สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอกเป็ด กินกับซอสส้มแล้วก็ซอสเกรวี่นะคะ นี่คืออกเป็ดของเรานะคะ ก็จะบั้งแล้วก็จะหมักเกลือแล้วก็พริกไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำมันนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนแล้วเราก็เอาอกเป็ดเนี่ยลงไปนาบกับกระทะได้เลยนะคะ นี่ อย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวน้ำมันจากอกเป็ดนี้ก็จะออกมาเองนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันเลย น้ำมันเขาก็ออกมาออกมาเยอะด้วยนะคะ ตอนนี้หนังก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากลับด้านกันเลยเนาะ เดี๋ยวรอประมาณ สามถึงห้านาทีนะคะ แล้วแต่ว่าจะชอบสุกหรือแบบมีเดียม ตอนนี้อกเป็ดของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ สุกได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกมาเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะ วันนี้จะมาทำซอสส้มไว้ราดอกเป็ดนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เคี่ยวน้ำตาลจนเป็นคาราเมลนะ ก็ถ้ากลัวน้ำตาลไหม้ก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เคี่ยวให้เป็นคาราเมล ได้ประมาณนี้แล้วเราก็มาใส่น้ำส้มกันเลยค่ะ อันนี้คือน้ำส้มที่เพิ่งคั้นสดๆเลยนะคะ ใส่เลย แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วก็ไวน์แดงค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ ชอบประมาณไหนเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ซอสนี้งวดก่อนนะคะ เราจะทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ ตอนนี้ซอสส้มเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเติมเกลือไปนิดนึง แล้วก็เป็นอันเสร็จ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวปิดเตาเลย เดี๋ยวเราจะมาทำซอสอีกแบบหนึ่งกันนะคะ อันนี้คือเอ่อมันที่ได้จากอกเป็ดนะคะ เราจะเอามาทำซอสเนาะ วันนี้จะทำซอสสองแบบนะ อันนี้คือแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ก็ใส่เข้าไปในมันเลย มันเป็ด มันเป็ดนี่ก็จะมีพริกไทยแล้วก็เกลือแล้วนะคะ แล้วก็คน นี่ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ซอสอีกชนิดหนึ่ง หรือเขาเรียกว่าซอสเกรวี่นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นเกรวี่นะ เอาไว้ราดอกเป็ดนะคะ วันนี้เราได้ทั้งซอสส้มแล้วก็ซอสเกรวี่นะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยไปจัดจานแล้วมาดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว อกเป็ดซอสส้มของเรานะคะ อันนี้คืออกเป็ดซอสส้มราดซอสไปหน่อยหนึ่งแล้วนะคะ ปกติแล้วอกเป็ดเขาจะกินกับมันบด แต่ว่าบ้านเราไม่ชอบมันบดนะคะ ก็เลยกินกับผัก อันนี้คือซอสส้มนะคะ แล้วจานนี้ก็คือซอสเกรวี่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าทานไหม medium rare rare ไม่สุก ล้อเล่นนะคะ medium rare ค่ะ กำลังดีเลย เดี๋ยวยังไงขอตัวไปกินอกเป็ดก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ